นี่เราก็ถึงแพของอุทยานแล้วนะครับ อันนี้เป็นของอุทยานไม่ใช่ของเอกชนนะ ก็จะมีแพหลายอันอยู่ตรงนี้ คือเราสามารถนอนที่นี่ได้อะ ถ้าสมมติว่านอนที่นี่อะ วิปลา ถ้าสมมติว่านอนที่นี่คืนละ 1,000 แบบห้องน้ำไม่มีอะ ห้องน้ำรวม ถ้าคืนละ 1,200 คือห้องน้ำในตัว
แต่ว่าบริเวณนี้
อันนี้เราจะให้อาหารปลา นี่คือ 20 บาท
ห้ามล่าห้ามล่าสัตว์
20 บาทนะเนี่ย
ว่าตัวโตเลย
ก็คือให้อาหารปลานะคะ ปลาตะเพียนหางแดงใช่ไหม ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ ปลาตะเพียนนี่ไม่อยากอยู่ใกล้กับที่เราเล่นน้ำเลยอ่ะ อยากเอาไปแบบเอาไปด้วยแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วยได้ไหม <laughs> ถ้าให้มันหมดทีเดียวเลยได้ไหม ไม่กลัวปลามันชนกัน ปลากระจายดีกว่า ทำไมเราโยนแค่นี้ โอเค ก็เรียบร้อยละ นี่เคาน์เตอร์ยังไง ไม่อะไม่เมื่อกี้อ่ะลืมใส่อ่ะ
กี้ ตั้งแต่ขึ้นเรือมา
<laughs> หวังว่าโทรศัพท์คงไม่หล่นลงไปในน้ำนะ
เออกล้องสวยว่ะ เนาะแล้วก็มือถือแล้วตอนเหยียบอย่าเพิ่งโยนอาหารนะ
จริงเหรอ
กันน้ำไหมอ่ะ
ตอนโยนไม่สวยแต่ว่าตอนยังไม่โยนนี่สวย
กัน
กล้องกัน
โอ้ยไม่เอาไม่เอาพี่กลัว <laughs> กลัวมันหลุดไปกับปลา เออแต่ก็ความคิดดีนะ
อืม
อุ้ยแต่ไม่เอากลัวนะเต้ยลองก่อน
เธอถือเอามือถือแล้วก็เอามือ ตึกชั้นหนึ่งก็3 เมตร
ลึกแบบดำไม่ถึงนะครับ
นะ 3 เมตรสาม
40 เมตรเลยเหรอ 40 เมตร
หารดิสาม
อันนี้คือลึก 40 เมตรนะคะ
40หาร 3
พี่น้องเนี่ยนี่คือที่เราให้ปลาเนี่ยลึก 40 เมตร อันนี้คือช่วงน้ำลดถ้าช่วงปกติคือ 60 เมตร
40หาร3เท่าไหร่
40 หาร 3ก็ประมาณ10 กว่า
10 กว่าชั้น
ไม่อันนี้คือน้ำลด
ครับเก็บตึก
ถ้าน้ำปกติก็ 20 ชั้น 60
กระโดดตึกชั้น
เลิศ
โชว์ให้โชว์เข้ากล้องให้ เข้าที่ก็ทำ
คอมเตอร์ของเราอยู่อันนี้ดีกว่า
แล้วที่ก็ทำ
ของเราอยู่ดีหรือยังอ่ะ
โอ้โหแน่นแล้วเนี่ย แน่นจริงๆก็ไปเอาอีกชั้นมาใส่เออ
ต้องมัดอันนี้ค่ะ ต้องมัดให้ดีๆอันนี้คืออะไรเนี่ย
เขาจะลงแล้วเนี่ยแพม
เออไม่ค่ะ
จับแล้วก็ค่อยปีนลง ไป
เนี่ย
เป็นรับน้องแพม ลงได้
มารับหน่อยก็ดีอะ
ลงมาเลยเออปล่อยเลยปล่อยเออ
<laughs> โอ๊ยแต่ว่า
เออ
อุ๊ย มันกลัว มันกลัว
มันกลัว
ไม่มีจระเข้ไหมเนี่ย
โอ้ แพมพูดน่ากลัวแพมมานี่อย่าพูดเรื่องแบบนี้ที่กลัว
ลงเป็นการลงน้ำครั้งแรกก็เนี่ย
ระวังตก
อุ้ยเห็นพระจันทร์ด้วย
อ๋อ จ้ะ
อยากหน้าเปียกอ่ะ
น่าเกลียด
อาบน้ำแร่ก่อน
เชื่อใต้มันเหรอ
นะ
เอ้า ก็มีน้ำธรรมชาตินะก็ใสมากเลย มันมีน้ำลึกน้ำแร่มันมีผสมน้ำฝนกับน้ำ
ไม่ต้องซื้อน้ำกินน้ำอันนี้แหละ
บนเขา โอ้
อย่าเชียว
อันนี้เชือกอะไรอ่ะ
เชือกเอาไว้ เนี่ยเอาไว้คนว่ายน้ำแล้วจับเล่น
ได้ เราต้องก็ไผ่
ลองมุดลงไปข้างล่าง
อย่าหาทำ ไปตรงขอนกัน แพมไปไหน เพื่อนอยู่ทางนี้
กลัว
เราออกมาจากทางนั้นใช่ปะ ใช่ปะนั่นไง
เออใช่ใช่
อ๋อเราขึ้นไม่ได้
มีสาหร่ายด้วย
อันนี้ก็คือแพนางไพรนะคะ ก็จะมี หลายแพ อันนี้แต่ว่าแพนี้ก็คือนอนได้ด้วยคืนคิดคืนละพัน ก็นั่งมองอย่างเงี้ยได้เนี่ย นั่งกินข้าวมีอาหารด้วยมีร้านอาหารด้วยตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่าใครนอนอยู่ตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าบางทีจะนอนละเมอแล้วก็ตกน้ำนะตรงนี้ลึกมากประมาณ60 เมตร 40 ถึง 60 เมตร ซึ่งแบบมันก็เลิกแห้งอะ
นี่ วางอะไรคุยกันนะ เบอร์อะไรที่พัก
เราส่งให้
จะบอกว่าทุ่นอันนี้นะเมื่อกี้มันเสียดสีกันแล้ว คือถ้าเรายืนบนทุ่นนะมันจะทำให้ เกิดไฟฟ้าสถิตได้นะครับ เมื่อกี้เดินขึ้น เรือไฟช็อตแป๊บแล้วเมื่อกี้ ป้าสองคนเนี่ย แกยื่นโทรศัพท์ให้กันไฟก็ดูดเหมือนกัน แกนึกว่า เป็นกับอย่างอื่นแกนึกว่าโทรศัพท์ถ่ายรูปมาก <laughs> เลยไฟมันดูดแต่จริงๆไม่ใช่